สวัสดีค่ะเฟื่องค่ะวันนี้นะคะเฟื่องจะพาทุกคนค่ะมาดูมินิที่เท่ที่สุดนะคะนั่นก็คือตัว MINI CONVERTIBLE ที่อยู่ด้านหลังเฟื่องนั่นเองค่ะสีที่เห็นนะคะจะเป็นสี Starlight Blue เป็นสียอดนิยมเลยค่ะเดี๋ยวนี้จะพามาดูรายละเอียดใกล้ๆนะคะว่ามีอะไรบ้างมินิเปิดประทุนนะคะจะใช้พื้นฐานเครื่องยนต์แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานค่ะมาจากตัวมินิแฮช3ประตู Cooper S นั่นเองค่ะแต่ว่าก็จะมีข้อแตกต่างกันอยู่2อย่างนะคะนั่นก็คือตัวหลังคาแล้วก็ตัวฝากระโปรงด้านท้ายเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดใกล้ๆกันเลยดีกว่าค่ะ เครื่องยนต์นะคะจะเป็นเครื่องยนต์ 2,000 ซีซี 192 แรงม้า Twin Power Turbo ไฟหน้าของเขาจะเป็นไฟหน้าแบบ LED Daylight เต็มวงค่ะ ล้อแม็กค่ะล้อแม็กจะขอบ 18 นิ้วตัวนี้จะเป็นยาง Run Flat ค่ะ ส่วนด้านข้างนะคะก็จะอยู่ในรูปแบบของตัว mini hatch 3ประตูค่ะแล้วก็มีในส่วนของตัว keyless ปลดล็อกหรือว่าล็อกรถจากปุ่มนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังของตัวรถนะคะไฟท้ายของ MINI CONVERTIBLE คันนี้ไฟท้ายแบบ Union Jack ค่ะแล้วก็ตัวฝากระโปรงนะคะก็จะเปิดปิดแบบไม่เหมือนกับตัว Hatch ทั่วไปจะเป็นเปิดแบบนี้นะคะ ด้านหลัง ในการใช้พื้นที่ถ้าเราปิดหลังคาแบบนี้นะสามารถใช้พื้นที่ได้ประมาณ215 ลิตรเลยทีเดียวค่ะถือว่าค่อนข้างเยอะและยังจะมีฟังก์ชันตัว Easy Lock เพื่อที่จะให้เราเปิดท้ายตรงนี้นะใส่ของหยิบของได้สะดวกเพิ่มมากขึ้น นะคะ สำหรับภายในตัวเบาะของ MINI CONVERTIBLE ค่ะจะเป็นสีน้ำตาลซึ่งจะเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถมากขึ้นค่ะมาพร้อมกับหัวเกียร์แบบไฟฟ้าตัวนี้หัวเกียร์จะเป็น Dual Clutch 7 Speed ค่ะและยังมีในส่วนของตัว ฟังก์ชันโหมดการขับขี่ค่ะสามารถที่จะปรับโหมดได้เป็นโหมดสปอร์ตโหมด Green โหมด Mid ได้ตามที่เราต้องการขับหน้าจอจะเป็น 8.8 สามารถที่จะ touch screen ได้ค่ะมีกล้องถอยจอดด้วยค่ะ พวงมาลัยนะคะจะเป็นพวงมาลัย multifunction มีตัวจอ Head Up Display ค่ะที่จะช่วยให้เรานะดูเลขไมล์ได้นะคะก็จะเห็นเฉพาะคนขับนั่นเองค่ะลำโพงนะคะจะเป็นลำโพงแบบ Harman Kardon 12 ตัว สำหรับการเปิดปิดหลังคาลูกค้าสามารถทำได้หลายวิธีค่ะก็คือ 1 สามารถที่จะเปิดปิดจากปุ่มในรถได้เลยค่ะก็กดแช่ไว้จนกว่าจะเปิดปิดสำเร็จหรืออีกวิธีหนึ่งก็คือการเปิดปิดจากกุญแจก็คือถ้ากด ปลดล็อกแช่ไว้ค่ะหลังคาก็จะปิดถ้ากด ปลดล็อกแช่ไว้หลังคาก็จะเปิดออกนั่นเอง การเปิดปิดหลังคาใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 18 วินาทีนั่นเองค่ะ แล้วก็ตัวหลังคาจะเป็นผ้าแคนวาสแล้วก็ถักทอเป็นรูปลายยูเนียนแจ็ค มีสารกันความร้อนแล้วก็สารกันน้ำไว้เรียบร้อยค่ะ ฝนตกอากาศร้อนนะคะ อันนี้ไม่ใช่ปัญหาค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับมินิที่หล่อที่สุดของเรา MINI Convertible คันนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 3,030,000 บาทค่ะ ลูกค้าท่านไหนอยากจะดูรถจริง อยากจะทดลองขับ อยากได้ข้อมูลเงื่อนไขการผ่อนชำระ สามารถที่จะสอบถามเฟื่องได้เลยค่ะ จะโทรมาก็ได้ จะ add ไลน์มาคุยกันก็ได้ค่ะ ตามลิงก์ที่เฟื่องให้ไว้นะคะ เดี๋ยวเฟื่องจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ฝากกด subscribe ให้เฟื่องด้วยนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ